นี่วันนี้นะคะ เราพามาที่ร้านเกี๊ยวหมูเด้ง 10 บาทนะคะ เกี๊ยวหมูเด้ง by แอนนะคะ ที่ตลาดพี่ญาคนรุมนี่ชิ้นละ 10 บาทนะคะ มีหลายรสมาก จะมีหมูเด้งเบคอน หมูเด้งเห็ดเข็มทอง หมูเด้งปูอัด หมูเด้งปลาเส้น หมูเด้งกุ้ง หมูเด้งล้วน ตอนนี้คือเหลือเท่านี้นะ คือคนรุมเยอะมากนะ นี่ให้ดูบรรยากาศการขายไปคือทำไม่ทัน ขึ้นมานี่คือวางแป๊บเดียวหมด นี่ให้ดูนะคะ นี่วางหมดแล้วคือต้มไม่ทันเลย นี่เดี๋ยวไปดูที่เขาต้มข้างหลังกัน นี่กำลังต้มอยู่เลยนะคะไปสวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ ขออนุญาตเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้อันนี้ทำไส้อะไร
อันนี้ไส้อันนี้หมูล้วนครับ อันนี้เป็นหมูล้วน
ค่ะ อันนี้อีก
ขึ้นไม่ทันจริง
คือไม่ทาน อย่างครั้งหนึ่งต้มนี่คือได้กี่นาที
5 นาทีครับประมาณ5 นาทีครับ
5 นาที
อยู่ที่หมูด้วยว่าหมูมันจะเย็นไหมหรือยังไง ถ้าหมูมันเย็นเกินก็ประมาณ7
ค่ะ
นาที
ค่ะ
ครับ
อย่างไส้มีทั้งหมดกี่ไส้แล้วนะคะ ตอนนี้
ตอนนี้มี5แล้วแต่เมื่อวานมี6ไส้แต่วันนี้มันหมดไปแล้วไส้หนึ่งเหลือ5ไส้
5 ไส้ ค่ะ
จ้ะ
ขายดีสุดคือไส้อะไร
5 นาทีขายดีที่สุดก็คือไส้กุ้ง
อ๋อ
รองลงมาก็ปูอัดรองลงมาก็เห็ด
ก็คือโอ้โฮ
มันจะไล่กันไปเรื่อยๆแต่ signature เลยคือกุ้ง
เอามาเยอะสุดด้วยไหม
กุ้งอ่ะ15 โล
15 โล
เฉพาะตัวกุ้งนะ15 โล
ก็คือในมันจะเป็นเนื้อกุ้งเด้ง
ครับ
มาเลยใช่เปล่าคะ
ไม่ใช่ครับ ผมทำแยกมา
มันเป็นหมูเด้งเหรอหมูเด้งแล้วใส่
ครับหมูเด้งแล้วก็เป็นกุ้งต่างหากใส่สอดไส้เข้าไป
อ๋อ
จะแยกมาต่างหากไม่รวมกับหมู
ไม่รวมเลย
ลองทำถ่ายดูได้ว่าหมูมันเป็นหมูล้วนๆจ้ะ
ค่ะ
แล้วก็
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
อันนี้คือเด็ด เด็ดเลย
คือต้อง
ต้องชิม
เด็ดต้องชิมอ่ะว่า
เออ ต้องชิมว่าเป็นยังไง
ของผมยังไงผมก็บอกไม่ถูกเดี๋ยวหาว่าอวยกันเองก็เดี๋ยวต้องชิมให้ชิมดู
ใช่ <laughs> ก็ใช่ ต้องชิม เพราะว่าอันนี้มันเป็นการเหมือนปรับสูตรด้วยเปล่า
ครับ ใช่ครับปรับสูตรแล้วก็พี่ยามาติชมแล้วก็เรื่องสีน้ำจิ้ม
ปรับสูตร ค่ะ
อะไรเงี้ยพี่ยาช่วยติชมขึ้นมาแล้วก็
อันนี้ถ้าใครจะรับไปขายก็คือส่ง
ได้ครับ
ให้ติดต่อยังไงบ้างคะ
ก็ ต้องมาติดต่อกับแฟนผมเลย
ค่ะ
ว่า ส่งรับเท่าไหร่ยังไงก็เบอร์อยู่หน้าร้านเลยครับ
เบอร์ แล้วโทรเบอร์ใช่ไหมมันเป็นเพจด้วยไหม
อยู่หน้าร้านเลย ผมยังไม่ได้ตั้ง แต่ว่าเดี๋ยวจะตั้งเพจอยู่
ค่ะ
ครับ
โอ้โฮขายดีมากๆจริงๆอะเอามาเยอะกว่านี้ก็ขายหมดเนาะ
ขึ้นไม่ทันเลย มันไม่ทันพี่ไม่ทัน
ไม่ทันอ๋อมันคือตามเวลาที่มันมี
ใช่มันต้องใช่ครับ มันไม่ทัน
คือทันเท่านี้
เพราะว่าแต่ละหม้อละหม้อแต่ละตัวตัวมันต้อง5 นาที5 นาที5 นาทีไงมันก็จะพอดีกับช่วงเวลาของแต่ละวันพอดี
อย่างหมูเด้งที่นี่ทำเองเปล่าคะ
ผมสั่งโรงงานโม่
สั่งก็คือเป็นปรุงแบบว่าตามที่เรา
จะ ให้ตามที่เราสั่งลงไป
ค่ะ
เราสั่งรสชาติไหนก็คือ เราก็ให้โรงงานทำให้
อาเดี๋ยวไปชิมดีกว่าจะได้รู้ว่าเนาะไม่ชิมไม่ได้
อ่า แล้วก็ แล้วก็ให้โรงงานเขาปรับปรุงรสชาติตามที่เราต้องการ
ค่ะ อาชิมดีกว่า
พี่แอนจ๋า ขอกินหน่อย
เดี๋ยว
เอาอะไรดีจ๊ะไส้อะไรดี
เอาไส้กุ้งเลยไส้กุ้งเลยไส้กุ้ง
ใส่แก้วเลย
ขอบคุณค่ะ
กุ้งมันจะทาน
อาเดี๋ยวเรามาชิมไส้กุ้ง อันนี้เป็น ตัวที่ขายดีที่สุดขอบคุณค่ะ อา
ทานเผ็ดไหมเนี่ย
คะ
ทานเผ็ดไหม
ถ้าไม่เผ็ดมากอะทานอันนี้คือจะไม่เผ็ดมากใช่ไหมคะ ค่ะอาเอาค่ะเอาค่ะ นี่มาชิมกัน
ประมาณปานกลางอ่ะ
อาขอบคุณค่ะ นี่ อันนี้จะเป็นไส้กุ้งเป็นตัวที่ขายดีที่สุดเลยใช่ไหมคะ
เป็น signature ในร้านเลยครับ
เป็น signature ใหญ่มากอะอาให้ดูอันนี้เขาจะมีโรยกระเทียมเจียวนะแล้วก็น้ำจิ้มแซ่บเขาบอกว่าต้องชิม
ต้องชิมนิดนึง
อันนี้ตัวหมูเด้งล้วนขึ้นแล้ว
นี่หมูเด้งล้วนครับ หมูเด้งล้วนจะใหญ่กว่าอีกเพราะว่ามันไม่มีไส้มันก็จะใหญ่กว่าพวกนี้อีกครับ
อ๋อ ก็คือตัวกุ้งอะ มันจะแพงเนาะมันก็เลยดูเล็กแต่นี่ก็ไม่เล็กกว่านะ
จะลองลงมาใช่ มันจะดูเล็กหน่อย
มันก็ใหญ่พอๆกันนะ
<laughs> พอกันครับ
อาชิม
ลองทานดูนิดนึงแล้วก็จะบอกว่า รสชาติเป็นยังไง
อืม
เป็นไงครับ
โอ้โฮ ตัวหมูเด้งอร่อยมากเลยอะ
รสชาติหมูเด้ง
อืม อร่อยมากเลยรสชาติอะ
ผมลืมบอกไปว่าต้องทานแบบไม่มีน้ำจิ้มก่อน
อ๋อจะได้รู้
แล้วก็ จะได้รู้ว่าหมูเป็นยังไงก่อนอันนี้ราดน้ำจิ้มไปแล้ว <laughs> ครับ
ใช่น้ำจิ้มมันแซ่บ ไอ้ตัว หมูเด้งอะมันแบบว่ารสชาติกลมกล่อมนะนี่ขนาดราดไปแล้วนะ
อืม ครับ
อย่างสูตร ของที่เนี่ยตอนแรกที่มาขายกับตอนเนี้ยมันเหมือนกันเปล่า
เหมือนกันครับเหมือนจากนู่นเลยครับ
ตัวหมูเด้งเหมือนเดิม
ครับเหมือนกันหมดครับเหมือนเดิมครับไม่เปลี่ยนครับ
โอ้โฮอร่อยมาก เด้งมาก ตัวใหญ่มาก ต้องมานะคะร้านนี้ เกี๊ยวหมูเด้ง 10 บาทนะ เกี๊ยวหมูเด้ง by แอน นี่ให้มาดู ใครจะรับไปขายอะเขาขายก็คือว่าเป็นตัวของหมูเด้ง ติดต่อได้เลยนะคะ เบอร์ 086-077-6658 อร่อย นี่อร่อยมาก นี่ฝากไว้นะ อีกหนึ่งร้านนะคะ เป็นร้านเด็ดร้านดัง อ่ะพี่คะ เดี๋ยวให้ฝากช่องทางติดต่อนิดนึง
ก็ มาที่นี่ได้เลย มาที่ตลาดพี่ญาคนรุมได้เลย
ค่ะ
มาติดต่อหน้าร้านได้เลยว่าจะเอาเท่าไหร่ยังไง มาถามได้เลยครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มาติดต่อได้ที่นี่ได้เลย
อันนี้ในการส่งอ่ะ มันเป็นยังไงรถเย็นเหรอ ไอตัวหมูเด้ง
ผม ตอนนี้ยังไม่มีใครสั่งเท่าไหร่แต่ว่าถ้าสั่งกันจริงๆเดี๋ยวผมฟิตลังน้ำแข็งให้
ได้ดูบอกเลยนะว่าไปทำธุรกิจต่อยอดได้เลย เพราะว่าอร่อยมากเลย
ได้ครับ ต้องมาคุยกันก่อนว่า
น้ำจิ้มก็อร่อย
ครับต้องมาคุยกันก่อนว่าเราจะส่งได้เท่าไหร่ยังไงราคาเท่าไหร่ ต้องมาตกลงราคากันก่อน
ค่ะ
ระยะทางต้องบวกไปใกล้หรือไกล
ค่ะ
ครับ ถ้าเราไม่ไกลมากเราก็จะไม่ได้คิดค่าขนส่งเยอะ
ค่ะ
แต่ถ้าไกลมากอ่ะ มันจะต้องบวกค่าขนส่งหน่อยหนึ่งเรื่องหมูเรื่องอะไรพวกนี้
ถ้าบอกว่าจะเอาสะดวกที่สุดต้องมารับดีกว่า
ต้องมาที่นี่มารับที่นี่เลย มารับที่ตลาดพี่ญาคนรุมเลยครับ
ค่ะ เดี๋ยวขอเบอร์
087 0 8 086 077 6658 เบอร์แฟนผมเลยเบอร์แอนครับผมเกี๊ยวหมูเด้ง
ค่ะ ค่ะ
by แอนครับฝากด้วยครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะอร่อยมากค่ะ
ครับผมขอบคุณครับผม